สมรักษ์อ่วม ตำรวจแจ้ง 4 ข้อหาหนักมีพยายามข่มขืนด้วย คนขี่จักรยานยนต์โดน 2 ข้อหา ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่น แจ้ง 4 ข้อหาสมรักษ์ คำสิงห์ ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก ขณะที่คนขี่จักรยานยนต์โดนด้วย 2 ข้อหา ก่อนหมายเรียกเข้าพบตำรวจ 14 ธันวาคมนี้ ก่อนดูพฤติกรรมน่าไว้วางใจหรือไม่ จะปล่อยตัวไปหรือขอศาลออกหมายคุมขัง จากกรณีนางสาวเอ นามสมมุติ อายุ 17 ปี แจ้งความดำเนินคดีกับนาวาตรีสมรักษ์ คำสิงห์ หรือบาส อดีตทหารเรือและนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก เจ้าของฉายาโม้อมตะ ในข้อหากระทำอนาจารหลังไปเที่ยวที่ผับแห่งหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่น ขณะที่นาวาตรีสมรักษ์เปิดใจไม่ได้ข่มขืน เจอกันในผับก่อนพาเข้าโรงแรม แต่ไม่ได้ล่วงเกิน รู้ภายหลังเป็นเด็กจึงหยุด ไม่หนักใจ ทุกอย่างอยู่บนความจริง เตรียมเข้าให้ปากคำตำรวจ ขณะที่ญาตินางสาวเอยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าเมื่อเวลา 20:30 น.วันที่ 13 ธันวาคม 2566 ที่สภ.เมืองขอนแก่น พันตำรวจเอกยศวัฒน์ แก้วสืบธัญนิจ ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนภายหลังการประชุมคณะพนักงานสอบสวนคดีพรากผู้เยาว์ของสภ.เมืองขอนแก่น คดีอาญาที่ 4251 พุทธศักราช 2566 เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและก็ยุติแก่คู่กรณีทั้งสองฝ่าย พนักงานสอบสวนและทีมสหวิชาชีพได้สอบสวนนางสาวเอเรียบร้อยแล้ว และนำสำนวนการสอบสวนมาประชุมพิจารณาแจ้งข้อหาและออกหมายเรียกนายสมรักษ์ คำสิงห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จำนวน 4 ข้อหาคือ ข้อหาร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปีแต่ยังไม่เกิน 18 ปีไปเสียจากบิดามารดา หรือผู้ปกครองตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 318 ข้อหาร่วมกันพาบุคคลอายุเกิน 15 ปีแต่ยังไม่เกิน 18 ปีไปเพื่อการอนาจารตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 283 ข้อหาที่กระทำอนาจารแก่คนอายุเกิน 15 ปีโดยใช้กำลังประทุษร้าย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 278 ข้อหาพยายามข่มขืนผู้อื่นใช้กำลังประทุษร้ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 76 และมาตรา 80 นอกจากนี้ที่ประชุมยังสรุปว่าคนที่ทำผิดนั้นไม่ได้มีเพียงนายสมรักษ์ คำสิงห์คนเดียว แต่ยังมีชายที่ทำหน้าที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ร่วมทำผิดด้วยอีกหนึ่งคน จึงต้องออกหมายเรียกคนขับขี่รถจักรยานยนต์มารับทราบข้อกล่าวหาอีกด้วย 2 ข้อหาคือ ข้อหาร่วมกันพรากผู้เยาว์และข้อหาร่วมกันพาบุคคลอื่นไปทำอนาจาร สำหรับการออกหมายเรียกนั้นจะออกในวันที่ 14 ธันวาคม 2566 โดยจะมีเจ้าหน้าที่นำหมายเรียกไปส่งให้บุคคลทั้งสองคนยังที่พักอาศัย และต้องเซ็นรับหมายเรียกด้วย เมื่อเซ็นชื่อรับหมายเรียกแล้วทั้งสองคนต้องมาพบตำรวจ เพื่อให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาภายใน 7 วัน ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นกล่าวอีกว่า ในส่วนของนายสมรักษ์นั้น เมื่อมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว พนักงานสอบสวนจะร่วมกันพิจารณาว่ามีพฤติกรรมที่น่าไว้วางใจหรือไม่ ถ้าไว้วางใจก็ปล่อยไป และให้มาพบพนักงานสอบสวนภายใน 15 วัน หรือตามนัด แต่ถ้ามีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้ใจและเชื่อว่าจะหลบหนี พนักงานสอบสวนก็จะนำตัวส่งศาลจังหวัดขอนแก่น ขอศาลออกหมายคุมขังตามขั้นตอนต่อไป และศาลจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่ ขณะนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อจากนายสมรักษ์ คำสิงห์ในการที่จะมามอบตัวหรือมาพบพนักงานสอบสวน แต่ถ้าทราบข่าวแล้วจะเดินทางมาในเวลานี้ ตำรวจก็ยังไม่เตรียมความพร้อม จึงอยากให้มาพบในวันที่ออกหมายเรียกแล้ว จะมีพนักงานสอบสวนรอสอบสวนและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายให้ ในส่วนของนางสาวเอนั้น มียายเป็นผู้เสียหายร่วมกับหลานสาว และมีการสอบสวนทุกคนจนครบถ้วนแล้ว ในขณะเดียวกัน ผู้สื่อข่าวได้ติดตามความเคลื่อนไหวของนายสมรักษ์ คำสิงห์ ซึ่งทราบจากคนใกล้ชิดว่าจะเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจในคืนนี้เพื่อให้ปากคำตามขั้นตอนของกฎหมาย